โอเค ขอกำลังใจมาแล้วเดี๋ยวเราไปข่มขวัญคู่ต่อสู้ฝั่งนู้นกันก่อนดีกว่า
นี่แน่ เจอเลยค่ะ มาเยือนสักหน่อยนะคะมาเยือนสักหน่อยดูซิฝั่งนี้เป็นอย่างไรบ้างอะไรยังไงบ้าง
นะครับเดี๋ยวพาคุณเตคุณมาร์คเนี่ยมาข่มขวัญกันตรงนี้เลยนะครับเอาแป๊บหนึ่งนะไม่บัดร่วงซะละ ถามถึง ความพร้อมของทีมคุณหน่อยดีกว่านะฮะความพร้อมของ Shadow Eagle เลยนะฮะ โอเคอ่ะถาม มาร์คกับเตยังไงมีการวางแผนเตรียมตัวยังไงกัน
คือผมกับพี่เตคุยกันบ่อยมาก แล้วก็ซ้อมกันบ่อยมาก แต่มี
บ่อยมากสองครั้งนี่บ่อยมากเหรอ
บ่อยผมโกหกไปก่อน
โอเคบ่อยใช่เราเตรียมการกันมาดีมากและซ้อมกันบ่อยมาก
ถูกต้อง แล้วจะมี ทุกครั้งที่เราก่อนซ้อมหรือก่อนเล่นกีฬาเนี่ย เราต้องมีตัวช่วย
เพื่อเสริมใช่
เพื่อบูส
ใช่
ยังไง
นี่เลยครับ
นี่
แบรนด์อันนี้
เอาหูมานี่
อะไร
เราเหยียบกันเลยนะ ตัวช่วยของเราก็คือแบรนด์ซุปไก่สกัดที่มีคาโนซีนเป็นโปรตีนไดเปปไทด์ขนาดเล็กมันดูดซึมง่ายเอาไปใช้งานได้เร็วทำให้สมองแล่นปลอดโปร่งทำให้เราวางแผนการต่อสู้ได้ดีไงล่ะคุณรู้เหยียบเลยนะ จิมมี่ไอ้ซีได้ยินปะเนี่ยซีได้ยินอ่ะซีอยู่ไหนอ่ะ
ยังไม่ดียังไม่ออกมาเขาไม่รู้
ไม่ได้ยินนะโอเค ช่วยช่วยหน่อย
นอกจากรู้แล้วเหยียบไปเลยคุณอยากเหยียบอะไรอีก
เหยียบฝั่งทีมสีขาวเนี่ยครับ โทษนะ ไอ้โฟร์จะดูให้ของจริงเป็นไง
ทีมชาติเขาจะเอาจริงหลีกทางหน่อยนะ คุณมีศักดิ์ศรีไม่เป็นไรพี่โดมไม่ต้องพูดกันครับ
ไม่ ก่อนจะพูดเนี่ยเราบูสพลังหลักสมองก่อน
อ่ะกินก่อนกินก่อนอ่ะพี่โดมให้ถือแป๊บนึง เดี๋ยวเรากินก่อน
แม่
ครับ
คนหนึ่งบอกไม่ต้องพูดอีกคนหนึ่งจะเอาไม้แบตมาตีกูแล้ว
อ่ะโอเคนี่เพื่อเตรียมความพร้อมนะของทีมนี้นะฮะ เดี๋ยวมาชนแบรนด์ซุปไก่สกัดกันหน่อยดีกว่านะฮะอย่างที่บอกนะครับ ว่าตัวนี้นะแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับมีคาโนซีนนะครับที่เป็นโปรตีนขนาดเล็กช่วย boost พลังสมองให้ปลอดโปร่งแล้วก็มีสมาธินะครับนี่อาชนแบรนด์ไป
หลังจากดื่มแล้วนะคะคุณขาบอกเลยวางแผนหลอกล่อคู่ต่อสู้ได้สำเร็จแน่นอนนะแล้วก็วันนี้เขาก็จะโห นี่แน่
คือแน่นอนแหละเพราะถ้าสมองเราดีทำอะไรเนี่ยก็ดีแน่นอนถูกต้อง
ดูเส้นไกลสุดเลยนะครับตามขึ้นไปเป็น10-5นะครับ
โอ้ นี่ ได้แต้มพอเตเลยนะ
ก็จะเป็นเกมนี้ไปเลยครับ
มาแล้วนะคะสกายมาแล้วนะ